สี่ จุดเด่นในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ หนึ่ง สนามหญ้าฟุตบอล เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีขนาดใหญ่ประจำโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ และใช้จัดกิจกรรมการแข่งขันในด้านกีฬาต่างๆ เช่น กีฬากรีฑา ฟุตบอล เป็นต้น แม้กระทั่งใช้จัดกิจกรรมงานกีฬาสีประจำโรงเรียนก็จะจัดขึ้นที่นี่ และพื้นหญ้านั้นยังเป็นหญ้าจริงอีกด้วยนะคะ สอง อัฒจันทร์ ใช้เพื่อเข้าชมการแข่งขันกีฬาต่างๆ หรือจัดกิจกรรมบ้างเป็นบางครั้งบางคราว และใช้ร่วมกับสนามหญ้าฟุตบอลในข้างต้น ในการจัดงานกีฬาสีประจำโรงเรียนเป็นต้นค่ะ สาม ลานอเนกประสงค์ ประกอบไปด้วย สาม สนามด้วยกัน คือ หนึ่ง สนามฟุตซอลขนาดย่อม สนามตะกร้อ และสนามบาสเกตบอล ซึ่งจะใช้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่างๆ หรือซักซ้อมสำนักกีฬา มาฟังบทสัมภาษณ์กันบ้างดีกว่านะคะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อสนามบาสกันนะคะ น้องรู้สึกยังไงเกี่ยวกับสนามบาสคะ
รู้สึกดีครับและมีความสุขมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สี่ สระว่ายน้ำประจำโรงเรียน ตั้งอยู่ใกล้กับอาคารสำนักงาน และประตูทางเข้าออกของโรงเรียนค่ะ มีพื้นที่ขนาดใหญ่พอที่จะจัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำขึ้นได้ และมีอัฒจันทร์ขนาดใหญ่อยู่ด้านบน มีประวัติการเปิดการแข่งขันมานานแล้วหลายปี และได้รับรางวัลจากการแข่งขันมากมายค่ะ ห้า พัฒนาการในด้านต่างๆ ก็จะมีพัฒนาการด้านต่างๆนะคะ เราจะมาที่หัวข้อแรกกันก่อนก็คือห้องเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ มาฟังบทสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ
คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับห้องเทคโนโลยีด้านบนที่เขามีการอัปเดตขึ้นมา
ก็รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีความใหม่ขึ้นก็ได้รับการสนับสนุนจากกทมนะครับผมก็รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ใหม่แล้วก็ทั้งคีย์บอร์ดเมาส์เก้าอี้เป็นห้องเรียนที่ใหม่เอี่ยมผมก็เหมือนแบบเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ตัวโปรแกรมใหม่ๆของสำหรับคอมพิวเตอร์ใหม่ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ต่อมาจะเกี่ยวกับหัวข้อที่สองค่ะ ห้องสมุดดิจิทัลค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราจะมีทั้งหมดสองแห่งค่ะ ใช้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูบรรยากาศทางเดินเข้าออกของโรงเรียนกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางประตูที่สองค่ะ จะเจอธนาคารค่ะ ถัดมาก็จะเจอพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นเสาธง ถัดจากนี้ก็จะเป็นประตูทางออกค่ะ เรามาดูอีกเส้นทางหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางไปประตูทางสระว่ายน้ำค่ะ เป็นประตูที่หนึ่งค่ะ เดินตรงไปตรงใกล้กับลานอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นก็จะเจอห้องสำนักงานค่ะ และถัดจากนั้นก็จะเจอประตูทางออก แล้วเราก็มาถึงจุดที่สี่ของเรานะคะ กำแพงศิลปะหลังโรงเรียนค่ะ หรือสตรีทอาร์ตนั่นเอง ซึ่งก็มีจัดทำแสดงไว้หลังกำแพงโรงเรียนค่ะ สามารถพบเห็นได้ตามทั่วไปเลยค่ะ